น้ำชา ณัชนุชเคลื่อนไหวท่ามกลาง ไอจี แฟนหนุ่มไอซ์ พิชญาดาหลังจากออกมาโพสต์ป้องกันแฟนสาว กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาจากกรณีที่ไอซ์ พิชญาดาที่มีข่าวสั่งซื้อไซยาไนด์ที่หลอดเดียวกับแอนไซยาไนด์ซึ่งหลังจากสาวไอซ์นั้นก็ออกมายอมรับหรือสั่งซื้อจริงไม่เนื่องเนื่องจากที่บ้านมีปัญหาสัตว์เลื้อยคลาน ก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวแต่สั่งซื้อมาโดยเฉพาะที่ไม่รู้ไม่ถึงกันเท่านั้น ต่อมาทางด้านแฟนแฟนหนุ่มของไอซ์ พิชญาดานั้น ก็ได้เคลื่อนไหวถึงโพสต์ดังกล่าวแจ้งข้อหกข้อที่ยืนยันแฟนสาวไม่ใช่ฆาตกรรม แต่ระบุสวัสดีครับทุกคน ผมชื่อสเตฟาน สเตฟาเอ็นนั้นเป็นแฟนไอซ์ ผมก็ขอพูดบ้างส่วนไอซ์หน่อยนะ ส่วนเรื่องของไอซ์หน่อยนะครับ และหนึ่งขอไม่ยุ่งกับเกี่ยวคดีของแอนอย่างแน่นอน สอง ไม่มีจุดประสงค์ที่จะเอามาทำร้ายผู้อื่น และสามผู้กรณีการเก่าหรือไม่เกี่ยวข้องกับอย่างแน่นอน สี่ ไม่เคยฆ่าใคร ไม่ไม่เคยขว้างขวางยาใคร วางยาใครนั่นเอง ไม่เคยสั่งมาก่อน ซึ่งเป็นครั้งแรก หก และขวดยังไม่ได้เปิดใช้หรือว่าอะไรทั้งสิ้น และพูดแบบนี้ตรงๆเลยละครับ เอาเป็นว่าผมไปต่างหาวิชาชีวิตที่ได้ ถ้าไม่ใช่ไอยุ่งเกี่ยวกับหกข้อนี้ เอาชีวิตผมเป็นประกันได้เลย ส่วนเราก็ผิด ผิดไหม ผิดครับ และเพราะเราสั่งมาจริง ไม่เป็นไปตามข้อตกกฎหมายนั่นเอง ตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจผิดว่าผมไปหมดนั่นเอง แฟนผมไม่ใช่ฆาตกรรมนะครับ และตอนนี้ข่าวออกมาแฟนผมไม่ไปต่างประเทศฆาตกรรมเลย และรบกวนให้ความเป็นยุติธรรมด้วยนะครับ เลิกโฟกัสที่ไอแล้วนะได้แล้วนะคะ ปล่อยให้เป็นเจ้าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจควรไปโฟกัสที่แอนดีกว่านะครับ ถ้าว่าขอบขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งให้ไอนะครับ และจะช่วยไอได้เยอะมากแค่ไหน แต่เพราะตอนนี้ก็น้องก็แย่มากแล้วครับ ล่าสุดทางด้านน้ำชารัชนกนั้นก็ได้โผล่เคลื่อนไหวท่ามกลาง ไอจี แฟนหนุ่มของไอซ์ พิชญาด้วยได้ออกมาโพสต์ปกป้อง และแฟนสาวไอซ์ พิชญาดาโดยคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจสีแดงอีกเช่นเคย